นี้นะฮะเห็นครีมเยอะๆกับสตรอเบอรี่เยอะๆเนี่ยจริงๆมันคือครอฟเฟิลนะฮะคือครีมพูนมาก
แต่หยิบให้ดู
แป้งทาร์ตดีกรุบไม่เคยกินที่ไหนเลยอ่ะพูดจริง
เออมันมีความ cute ว่าเหมาะกับแบบว่าซื้อไปฝากผู้ชายอุ้ยครีมคืออลังการมากเอาดีๆโอ้โหตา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 ถ้าเลือกอันดับหนึ่งอ่ะน้องอ่ะ
เนี่ย ฉันเดาได้แล้วล่ะว่า
อ่ะเอาไหน
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Eat Around with Bryan อีกแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่แถวสะพานควายครับอยู่แถวโรงภาพยนตร์พหลเธียเตอร์นะครับวันนี้เนี่ยมาบุกร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งนะฮะที่อยู่แถวนี้ฮะเป็นคาเฟ่ของคนดังนะคือคุณเต็งหนึ่งเนาะถ้าเกิดใครเกิดทันเหมือนไบรอันเนาะเขาเปิดคาเฟ่อยู่ตรงนี้ครับชื่อร้านว่า Hello Neighbor นั่นเองนะฮะแต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะฮะคนเขาชอบหาว่านี่แหละนะช่องนี้มันชอบหาแต่แขกรับเชิญผู้นะฮะวันนี้เราก็เชิญผู้มาอีกหนึ่งผู้นะฮะขอเชิญแขกรับเชิญของเรานะฮะ นำตัวหน่อยฮะ
สวัสดีจ้าทุกคน
เสียงแรงมาก
<laughs> โอ้ยสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม็กกี้ตู้ซ่อนหมีรุ่นสองจ้า
นะทุกคนก็อาจจะเคยเห็นนางว่านางอยู่ที่ตู้ซ่อนหมีนะฮะ
สวัสดีจ้าแม็กกี้จ้า ว้าวว้าวสมาคมโบ อาชีอาชี ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา
เดี๋ยวให้ดูหน้าร้านก้อนนี่ Hello Neighbor อยู่ตรงนี้นะฮะ
เออเอาสิ
นี่นะฮะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านแล้วก็ไปชิมขนมกันนะครับไปกันเลยฮะ อ่ะตอนนี้เราอยู่ในร้านนะครับร้าน Hello Neighbor นะครับซึ่งจริงๆเขามีสตูดิโอด้วยชื่อ April Tree Studio นะซึ่งแบบสอนทำคงทำเค้กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
หรอ
ซึ่งแน่นอนว่าร้านนี้ร้านจะเล็กๆนิดนึงนะครับมีไม่กี่โต๊ะแต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นสายถ่ายรูปสาย
อืม
cafe hopper ต้องชอบแน่ๆเพราะว่า
อืม
มีความมินิมอลโทนแบบสีขาวอะไรอย่างเงี้ยสะอาดตาดูแบบสว่างสดใสจรรโลงใจมากแต่ว่า
อืม
เนี่ยอาจจะเป็นสาย hopper นิดนึงแต่เนี้ยจะเป็นสายแบบ สายพูดตรงว่าสายกินคือเน้นอร่อยนี่ก็จะไม่ค่อยพูดตรงว่าจะไม่ค่อยอินกับความ cafe hopper แต่ว่าร้านนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่ cafe hopper นะคุณขนมเขาก็อร่อยด้วย
อื
ก็เลยอยากจะมาพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่อย่างไร
ม เฮ้ยใช่
ก็ตอนนี้ก็คือที่เท่าที่สั่งได้วันนี้เนาะ
ก็คือมีเยอะมากทุกคน
อันนี้นะฮะเห็นครีมเยอะๆกับสตรอเบอรี่เยอะๆเนี่ยจริงๆมันคือครอฟเฟิลนะฮะ ซึ่งครอฟเฟิลก็คือแป้งครัวซองเอามาหน้าเป็นวอฟเฟิลอ่ะ
เอาจริงเหรอขอดูหน้าตา
ใช่มันคือแป้งครัวซอง มันคือมันคือแป้งครัวซองแต่ไปหน้ากับเครื่องทำวอฟเฟิลแล้วเขาก็ใส่ครีมตุ้มๆใช่
เอาเหรอ เออถ้าสมมติว่าเนี่ยมาครั้งแรกใช่ป่ะไม่ก็คือถ้ามาครั้งแรกเราก็จะเห็นเราก็ก็จะคิดว่าคือวอฟเฟิลเว้ยจริงๆเอาเหรอ
แต่จริงๆมันคือมันคือครอฟเฟิลจ้ะ ใช่อาชิมจ้ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะจะชิมจ้ะ
อ่ะลองก่อนเลยเปิดเลย
อืม ทำเป็นเล่น
มันมีความกรอบนอกนุ่มในกรอบในนุ่มนอกป่ะ
มีก็คือตอนนี้นะขนาดเขาโปะครีมนะฉันยังรู้สึกได้ถึงความสัมผัสความกรอบอยู่ด้านนอกอยู่เลยอ่ะ
อ่า จริงเหรอ
จริง จริงไม่พูดเล่นแล้วก็เนื้อมันจะแบบ
เฮ้ยแล้วคือแบบครีมคือเยอะมากทุกคน
แล้วมันมีความแบบ
ขอลองชิมครีมได้ปะ
หนึบ เนื้อเอาเลย ครีมน่าจะอร่อยนะ
ดีอยู
ต้องสายหวานต้องสายหวาน
่
ต้องบอกทุกคนว่าครีมนี้ต้องเหมาะกับคนที่เป็นสายหวานเพราะว่า
อืม
บางเจ้าทำครีมจืดใช่ไหมแต่เจ้านี้คือเป็นสายหวานมัน
เออ อืมเออใช่ใช่หวานมันแล้วก็หวานกำลังพอดี
อืมอร่อย
ไม่หวานจนเกินไปคือเลิศขอลองชิมตัวครัฟเฟิลนะคะ
จ้ะจ้ะเอาจ้ะเชิญเลยจ้ะ
อืม
เนี่ยเขาจะหาว่าช่องนี้มีแต่แขกรับเชิญผู้วันนี้เราเอาจะเทยมาให้คุณดูแล้วนะ
เอาดีๆแต่ขาดอย่างเดียวคือผู้ชายถ้ามีผู้ชายคือครบครบเครื่อง ครบเครื่องความ
เออช่อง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 นี้ก็คือเป็นอย่างนี้แหละ
อันนี้ตัดไว้
เป็นไงคอฟโฟดีไหม
อืมนี่ โคทองใช่ไหม
มันคือแป้งครัวซองใช่ปะมันจะมีมันจะมีกลิ่นอายอยู่เนาะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เนยจัดนะแต่ว่ามันมีความหนึบเหนียวของครัวซองอะ
อืม
texture ได้เลย
น้องรู้แล้วน้องว่ามันเหมาะกับกินแบบคู่กันทั้งสามทั้งสามสาม texture อ่ะ
เออต้องกินคู่กันทั้งครีมทั้งสตรอเบอรี่ทั้งแบบครอฟเฟิลทุกอย่างอ่ะหลีกก่อนเพราะเรามีหลายอย่างต้องชิม
อืม จริง
อันนี้มันคืออัลมอนด์ทาร์ตหน้าครีมสตรอเบอรี่คือครีมพูนมากเขาไม่เกรงใจเลยทีเดียวนะ
อุ้ย เอาดี
นะไส้ในของทาร์ตเป็นแป้งอัลมอนด์เนาะตามตามธรรมชาตินี่กินกับครีมกับสตรอเบอรี่นะ
ๆเออ แต่หยิบให้ดู มันจะเป็นมันจะเป็นอะไรนะเอา
เป็นแป้งอัลมอนด์
นี่ทุกคนเห็นไหม
ไม่เห็นน่าเลย
เออนี่เห็นแล้วเห็นแล้วโฟกัสแล้ว
ประมาณนี้อืม
นี่มันจะมีแป้งอัลมอนด์
อืม แป้งทาร์ตดีกรุบมากแล้วก็
อ่ะลอง
ตัวอัลมอนด์ก็อร่อยอัลมอนด์กำลังดีว่ะอืม เธอต้องตัดตัวทาร์ตลองดู
อืม
ฉันว่าแบบ ตัวอัลมอนด์กำลังดีฉันชอบว่ะอัลมอนด์คือไม่ไม่ได้หวานจัด กำลังดีแล้วก็แป้งทาร์ตก็กรุบกรุบ
อืม
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า
อันนี้จริง
ถ้าใครชอบเนยจัดๆเนี่ยแป้งทาร์ตเขาจะไม่เนยจัดนะแต่ฉันว่ากำลังดี
กำลังดี
คือถ้าเกิดแต่บางคนชอบแป้งทาร์ตที่เนยแรงๆก็มีไงก็อันแล้วแต่คนชอบเนาะ
นี่ว่ามีความมันอ่ะมันที่แบบ
มันอัลมอนด์ไงอัลมอนด์มันเป็นถั่วไงอืม
เออจริง เออได้ได้ได้
มาถึงนี่ของโปรดไบอันอย่างหนึ่งก็คืออันนี้คืออัลมอนด์ทาร์ตเป็นเลมอนฮะก็คือเป็น citron tart นะครับแล้วก็มีเมอแรงข้างบนด้วยนะอ่ะ
อ่า
คราวนี้มาชิมแบบรสเลมอนกันบ้างเธอ
เออ
อ่ะให้
เอออุ้ยมีมันมีความแบบ
ครีมเลมอนไงเป็น lemon curd อ่ะเออ
มีทองด้วย เห็นปะ
เห็นอยู่
เอ้ย
อันนี้คือเลมอนเต็มๆไม่เป็นอัลมอนด์
อ่ะจริงเหรอขอลองนะ
อืม ผมชอบ เลมอนหอมสดชื่น
โอ้ยเหี้ย
ไม่เปรี้ยวเกินไปไม่หวานเกินไป
อืม
รสชาติกำลังดี ปะ
อืม น้องว่าอันนี้ดีเพราะว่ามันมีความเปรี้ยวมาตัด
เออ คือบางคนอาจจะชอบแบบบางคนอาจจะชอบแบบเออทาร์ตเลมอนใส่หวานบางคนชอบทาร์ตเลมอนใส่เปรี้ยวแต่วันนี้หอมสดชื่นครบไม่เปรี้ยวเกินไปไม่หวานเกินไปกำลังดีมาก
อืมขอลองชิม
นี่คือมามาแรงมาแรง แต่โมแดงควรจะกินคู่กันเพราะโมแดงจะหวานมันเป็นไข่ขาว
อืมอืม
โมแดงไว้ตัดไงกินไว้ตัด
เหมือนเขาทำเพื่อให้แบบว่ากินคำเดียวอะเนาะอืม
ตัดกับเลมอนอ่ะ อืม ทาร์ตราสเบอรี่มาน้องสาว แต่ฉันชอบแป้งทาร์ตเขามากเลยอ่ะ คือพูดตรงๆว่าแป้งทาร์ตเขาเกินคาดนะคืออาจจะไม่ได้แบบเนยจัดแต่ฉันว่ารสชาติดี
อืม จริงเหรออันนี้เคยลองแล้ว
ไม่เคยเคยกินแบบหลายเจ้าไงแป้งทาร์ตจะไม่จะไม่ใส่ขนมเหมือนกันจะไม่ใส่หวานเดี๋ยวให้หล่อนชิม
อ่ะจริงเหรอ เออ อืม
จะว่าราสเบอร์รี่เขาเข้มข้นแต่ไม่เปรี้ยว
เออเออมันมีความเข้มข้นแล้วก็มันมีความแบบ มันมันนิดๆบ้างน้องว่า
งั้นมันนี่ตัวทาร์ตนะแต่ราสเบอร์รี่เขาเหมือนเขากวนอ่ะเป็นราสเบอร์รี่กวน
อืม เออเออใช่
เป็นสูตรเฉพาะเขาตรงราสเบอร์รี่แบบเนี้ย ไม่เคยกินที่ไหนเลยอ่ะพูดจริง
เออไม่เคยเหมือนกัน
ปกติปกติจะเจอแบบเป็นแยม หรือเป็นแบบกวนซอสแต่นี่มันจะมีความแบบเหนียวเหนียวเว้ย แล้วรู้สึกได้ถึงความเข้มข้นแต่ ไม่ทำให้มันออกเปรี้ยว
อืม
คือกลิ่นราสเบอร์รี่อะไรมาครบนะแต่ฉันรู้สึกว่ามันไม่เปรี้ยว
อืม
อืมซึ่งบางคนชอบเปรี้ยวก็เข้าใจได้แต่วันนี้ถ้ารู้ว่าฉันก็ชอบนะ ถ้าเกิดเนี่ยคือรู้สึกเลยว่าเข้มข้นกลิ่นชัดกรุบเม็ดราสเบอร์รี่ชัด
เออใช่มันมีความกรุบจริง
หอม เหมือนเขาผสมอะไรบางอย่างฉันตอบไม่ได้เหมือนกันอืมแต่ว่าแบบฉันชอบอ่ะ
ๆอืม
อันนี้คือน่าสนใจมาก อ่ะถัดมาหลังจากที่ไปทานเขามาทางสายเค้กนะ อันนี้นะเป็นตัวที่แบบว่าคนที่เป็นสายอิตาเลียนต้องรู้จักคือทีรามิสุ
เอ้ย
ทีรามิสุคืออะไรอ่ะนะอันนี้มีการเลคเชอร์เล็กน้อยเนาะข้างล่างก็จะเป็นแบบเขาทำเป็นคุกกี้ lady finger เนี่ยคุกกี้ lady finger ที่แช่กาแฟแล้วก็มีมัสคาโปนชีสครีมแล้วกาแฟแล้วก็โรยโกโก้
อ้าว อืม
เนาะอือหือ
เฮ้ย
สังเกตตัวคุกกี้ด้านล่างคือไม่รู้เห็นหรอฉ่ำกาแฟมากอ่ะ
เออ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  ยังไงเล่าสิ
คือตัวครีมอ่ะไม่หนักอย่างที่คิด
อืม
มีกลิ่น มีกลิ่นมีกลิ่นกาแฟจางๆในครีมแต่ครีมอ่ะมันไม่ได้หนักมันเหมือนแต่ว่าตัวไอ้คุกกี้ข้างล่างที่มันแช่กาแฟแล้วแบบกาแฟฉ่ำมาก
จริงเหรอแล้วอย่างเงี้ย
กาแฟฉ่ำและชัดมาก
แล้วอย่างเงี้ยสมมติว่าคนไม่กินกาแฟสามารถกินได้ไหมแบบ
เราไม่กินกาแฟแต่เรากินขนมเป็นกาแฟแบบนี้ได้ลองดูลองดู
อ้าวเหรอ อ่ะขอลองนะคะทุกคน
จริงเราควรไม่กินกาแฟนะแต่เป็นขนมใส่ใส่กาแฟเรากินได้เป็นอย่างๆด้วยนะ
อืม
เป็นไง
นี่กลิ่นกาแฟไม่แรงมากแล้วก็แบบกำลังพอดีอ่ะอืมใช่
แต่มันกำลังดีอืม ตัวครีมมันมีความแบบ ไม่หนักนะเว้ยแต่ว่าตัวกาแฟคือแบบฉ่ำมาก
อืม
อืม
เออใช่
อืมอันนี้เป็นตัวนึงที่เขาขายดีเหมือนกันก็คือเค้ก box ตอนนี้เขาเขาคิดเนาะมันก็มีความตะมุตะมินะคือเป็นแบบชั้นล่างเป็นเค้กผลไม้แล้วก็ครีมเต็มๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะลองมาลองชิมกันว่าเค้ก
มัน
box เขาเป็นยังไงนะฮะ
มันมีความคิวว่าเหมาะกับแบบว่าซื้อไปฝากผู้ชายจริงๆแล้ว
ไอเราอะไรก็ฝากผู้ชายตลอดเลยเราอะ
ไม่ได้เหรอ
ขออนุญาตจ้วงนะ
เอออุ้ยมันน่ารักเนอะ
ใช่ครีมนางเบามากอ่ะครีมนางมีความแบบ feel แบบ feel เอเชียนะ
เออ
คือครีมเบาอย่างเงี้ยมันเป็นสไตล์แบบเอเชียเอเชียนะ
อุ้ย อุ้ยครีมคืออลังการมากเอาดี
เนี่ย คุณผู้ชมลุ้นกัน
ๆเลิศเลิศเลิศ อู้หูตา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 
อืม ร้านนี้ครีมใส่หวานมันเพิ่ม
เออ จริง เฮ้ยแต่อันนี้ชอบอันนี้ส่วนตัวชอบอันนี้เพราะว่าชอบซื้อแบบว่าเป็นแพ็กเกจไปกินได้อะไรอย่างเงี้ยกินข้างนอก
อืม เค้กนุ่มสตรอเบอรี่โอเคแต่ว่าครีมเขาอะที่เนี่ย texture ครีมเขาแบบมีความหวานมันแต่ไม่ได้มันเลี่ยนนะ
อืม มันอร่อยใช่ไหมมันกลมกล่อม
ครีม อืมมัน มัน
อืม
หวานมันแต่มีความเบาเออบอกงี้ก่อน
เออ
ครีมเขาอะเบาเว้ยเป็นแบบเป็นสไตล์เอเชียเอาเลย
ขอลองนะ อืม อืม
เป็นไง
ครีมครีมดีอ่ะครีมเหมือนแบบ
ละ
เป็นการตีฟอง
ระหว่างที่แบบว่ารอนางชิมอยู่เนี่ยฉันสั่งชาของเขามาชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวไปขึ้น insert แล้วกันเนาะก็มีความเป็นแบบผลไม้มีพุทรามีกุลงกุหลาบอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวอยากรู้ว่าเป็นยังไงทำได้ทั้งร้อนและเย็นแต่ลองชิมชานางก่อนเอาขอชิมชาล้างปากโต๊ะอาจจะสั่นนิดนึงนะคุณผู้ชม
เออ อืม อืม
ขออนุญาตลองชิมชานางก่อน
แต่อันนี้อร่อยอ่ะ
ชาจะออกหวานสดชื่นเป็นเหมือนชาผลไม้
อืม
แล้วก็มีความหอมกุหลาบน้องสาว
อืม
ชิมขนมมาหมดแล้วก็คือโดยรวมประทับใจเนาะ
ประทับใจ
ก็ก็คือสิ่งที่เป็น signature ของเขานะครีมเขาหวานมันแต่เบาสไตล์เอเชีย
อ่า
เนาะแล้วก็ ขนมจะมีความแบบ พอดีพอดีอ่ะไม่ได้เนยจัดอะไรจัดอ่ะกำลังดีฉันว่าเป็นสายสายที่แบบคนไทยคนเอเชียจะชอบ
อืม
ให้น้องสาวเลือกจัด rank อันดับหนึ่งน้องสาวให้อะไรฮะ
ในหกอันใช่ไหม
อืม
ส่วนตัวถ้าสมมติว่าน้องสาวต้องเลือกอันหนึ่งอะนะคะ อันไม่อันดับหนึ่ง
อืม
ถ้าเลือกอันดับหนึ่งอะน้องอะ
ฉันเดาได้แล้วล่ะ
อ่ะอันไหน
ฉันว่าเค้กบอก
ทำไมอะทำไมรู้
ดูดู reaction มันชัดเจนมาก
<laughs> เออจริงๆอะถ้าสมมติว่าชอบอะจะชอบตัวนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันซื้อกลับบ้านได้อะแล้วมันครีมมันดูแบบมันมีความแบบนัว
แล้วดูแล้วดู ฉันรู้สึกน้องสาวเป็นคนชอบกินเค้กเว้ยดูทรงแล้วอะ
ๆอืม
เหมือนเป็นคนชอบกินเค้กแล้วเค้กนี่คือเค้กเนื้อเนื้อเนื้อกำลังดีครีมมีความหวานมันแต่เบาคือบางเจ้าอะเบาแต่จะออกแนวแบบหวานน้อยนั้นก็คนก็ชอบ
อืม
way นึงถูกปะแต่ถ้าเกิดแบบนี้คือหวานมันแต่ไม่หนักอะคือมันแบบเออดีอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นฉันอันดับหนึ่งนี้อันดับสองถึงให้อะไร
อืม เออ เออ อันดับสองเหรออันดับสองให้ตัวนู้น
คอฟเฟิลใช่ปะ
ใช่ที่มันเป็นแบบว่าเป็นแป้งของครัวซองอ่ะแล้วมันมาในรูปแบบวาฟเฟิลคือมันเฮ้ยแปลกใหม่เอาดีๆป่ะ
เออ อืม
ที่สุด
เราอะเราเราอะพูดยากสำหรับเรานะ
เออมันยากนะ
เราเราเป็นสายทาร์ตเว้ยเราชอบทาร์ตเขาทุกตัวเลยอะ
อ่ะทานก็ดีทานก็ดี
เพราะว่าเอาเอาเพราะว่าทาร์ตแต่ละตัวมีความแตกต่างเลย เช่นทาร์ตที่เป็นที่เป็นครีมสตรอเบอรี่อ่ะ มันข้างในมันเป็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 นเนื้อเหมือนเค้กอัลมอนด์น่ะซึ่งเค้กอัลมอนด์ก็กำลังดีอร่อยเว้ยทาร์ตก็คือกรุบพอไปเลมอนเลมอนก็รสชาติแบบหอมแต่ไม่เปรี้ยวจัดไม่หวานจัดพอไปราสเบอร์รี่ก็มีความแปลกใหม่ไม่เคยเห็นราสเบอร์รี่กวนสไตล์นี้มาก่อนเลยอะ
อืม อืม เออเออราสเบอร์รี่ก็คือเลิศนะ
เลิศคือแบบอืมมันก็เลยแบบดีงามประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวขออนุญาตไปกินหลังกล้องก่อนละกันนะฮะต้องขอบคุณน้องสาวแม็กกี้นะฮะติดตามน้องสาวแม็กกี้ได้ที่ตู้ซ่อนหมีนะครับส่วนไบรอันก็ติดตามได้เหมือนเดิมที่ Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Instagram นะครับติดตามกันด้วย อี พีหน้าจะไปไหนอย่างไรกับใครนะฮะติดตามกันด้วยไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ใช่ สวัสัดีค่ะทุกคนว้า
บ